สวัสดีครับ พบกับผมช่องเจดเหมือนเดิม ผมจะมารีวิวเตาแก๊ส AIKO AK-88 เดี๋ยวมาดูกันที่ว่า ไอตัวนี้ สวยงามแค่ไหน มาดูข้างในกันดีกว่า เตาแก๊สเขียนว่าอะไร Silver Aluminium Luxury Portable Gas Stove เตาแก๊สพกพา Luxury ด้วย มาดูข้างในกันมาแกะกล่อง นี่ผมแกะไปรอบนึงแล้วนะ นี่มาให้ดูข้างใน ยังไม่ได้ใช้เลย ให้อะไรมามั่ง เรามาดูกัน แม่สวยหรู โอ้ย ในกล่องให้อะไรมา อันนี้ใบสั่งซื้อจาก Shopee ใบสั่งซื้อ จาก ได้มาในราคา900กว่า มันลดจาก 1,500 กว่านะ สั่ง 2-3 วันถึงเลยอ่ะ นี่ใบประกัน ในร้าน รับประกันสินค้าคืนภายใน 7 วัน และรับประกันซ่อมเป็นระยะ เวลา 1 ปี ประกัน 7 วัน ซ่อมระยะเวลา 1 ปี แม่กล่องก็ให้มาดีนะ อันนี้คู่มือการใช้งาน นี่ มันให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 3.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง มันมี2สีอะ สีทองกับสีเงิน เอาสีเงินมาน่าจะดูแลง่าย ดูข้างในกันมา ดูนี่ ตัวเครื่องมัน มีระบบเซฟตี้ 2 ชั้นนะ เหมือนแรงดันเกินมันจะ ตัดแก๊สออก มันจะผลักแก๊สออกมา ถ้ามันผลักไม่ได้มันก็จะเป็นตัด การจ่ายแก๊ส ระบบ ปลดล็อกถูกขัดขวางหรือไม่ทำงาน คือมันตัดออกไปด้วยไง ผมก็ไม่รู้ ยังไม่อยากลอง <laughs> แต่ซื้อผมอยู่หอไง ผมก็อยาก เห็นแล้วมันถูกตาถูกใจ เลยเก็บเงินซื้อเลย ดูข้างใน นี่ เงาวำแล้วก็เอาไปทริปด้วย เอาไว้ไปทริป เที่ยวกับกลุ่มผู้แพ้ทางตรงไง นี่ดูข้างในก่อน ไงสวยหรูไหม สวยหรูป่ะ ใส่แก๊สไปตรงนี้ ปั๊บ นี่ให้มันลงร่องนี้ มันจะขยับไม่ได้ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้ ลงสุดปั๊บ แล้วปิด อันนี้จะหมุนไม่ได้นะเราต้องกดเข้าไป เนี่ย กดเข้าไปข้างในปั๊บแล้วก็หมุน ไปทางนี้ มันหลีได้ด้วยนะ นี่เบาไฟได้ด้วย โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เบาไฟอยู่ เขาห้ามเคลื่อนย้ายเราต้องปิดก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดูข้างๆ เป็นไง สวยไหม เขาให้ใช้เฉพาะ แก๊สกระป๋อง ถ้าไม่ใช้ก็คือเราต้องเอาแก๊สออกด้วยนะกระป๋องแก๊สออกใช้คือใช้ แก๊สคือ แก๊สที่มันใช้ไป แล้วไม่ได้เอามาเติมได้อะ คือแบบแก๊สกระป๋องเนี้ยคือใช้ไปหมดเลยแล้วเอาทิ้งแล้วก็ซื้อแก๊สใหม่มา ถ้าไปใช้แก๊สที่เขา มันเติมมามัน คือผ่านการใช้งานมาแล้วอะ นี่นะ นี่นะ เราจะหมุนไปไม่ได้มันจะติด เราต้องกดเข้าไปข้างในเนี่ย แล้วก็เปิด นี่เปิดสุดแล้วนะ ดูไฟอะ เอาไว้ไปทริปเพื่อนกับเพื่อนในกลุ่ม กับพี่ๆน้องๆในกลุ่มเลย AIKO Luxury Portable Gas Stove Two Stage Safety Device มันมีสีทอง แต่สีเงินดูน่าจะ ทำความสะอาดง่ายดี อันนี้เราจะหรี่ไฟดูนี่ มันจะหรี่ลงสุดแค่ไหน อันนี้ยังไม่ดับเลยนะ นี่ โอ้ยังไม่ดับเลย โอ้นี่จะดับแล้ว สวยดี นี่ปิดนะถ้าเราไม่ใช้ เราต้องปิด ปั๊บ เราก็ดึงตัวนี้ออก ปั๊บ แล้วก็ยกแก๊สออกนี่ไง ปั๊บ นี่ไง แล้วเราก็ปิดมันอันนี้ปั๊บ เก็บใส่กล่องเหมือนเดิม สวยนะผมว่าสวยที่ผมซื้อเพราะผมชอบมันอะมันดู หรูดี เดี๋ยว ตอนกินหมูกระทะกับเพื่อนหรือ อะไรเดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูอีกทีนะ กล่องเขา คู่มือเขา ใบประกันเขา ปั๊บ นี่ไง นี่ก็โต๊ะปิกนิก นี่ห้องพี่เนี่ย ไง แจ่มไหม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ปั๊บ อันนี้ขอเสริมนะแป๊บหนึ่ง เหมือนเมื่อกี้ ลูกบิดตัวเร่งนะ ตอนเร่งแก๊สนะถ้าเราใส่อย่างนี้แล้วเราไปใส่แก๊สนะ ใส่ได้นะ แต่จะดึงกลับจะดึงเปิดไม่ได้นะ นี่ก็ดีนะนี่กันลืม เนี่ย เราต้องบิดกลับมาที่เดิม แล้วก็ใส่ถึงจะได้ นี่ไง แล้วก็กดเข้าไปเปิดแก๊ส ให้ภาชนะที่รองบนเตานะ ห้ามยื่นมาโดนแก๊ส ที่ตรงนี้นะ ห้ามเลยมาให้อยู่ประมาณเนี่ย ขอบเตานี้ถึงดีนะ อย่าให้เลยมาโดนตรงนี้ เพราะมันจะได้รับความร้อนแก๊สข้างในมันจะรับความร้อน มันจะมีแรงดัน มันจะทำให้ระเบิดได้ไง ทางที่ดีแบบใช้ในโซนนี้ไงเนี่ย ปั๊บพอมาใช้กับปิดเดี๋ยวลองเรื่องนี้ก่อน นี่ โอเค ตัดออกได้ ปั๊บมาใส่ ปั๊บ แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็บิด แล้วก็เปิด แค่นี้ โอเค ถ้าว่าปล่อยไฟแรงนะ โอ้